สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับยินดีต้อนรับครับ KTV หวยฟรี Channel ครับเลขลาวฮานอยครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย คลิปนี้ครับมาเริ่มต้นสำหรับชุดแรกคลิปแรกครับของ KTV เราย้ายมาจาก ดี ที วี Channel ครับเราย้ายมาจากช่อง ดี ที วี Channel นะครับย้ายเพลงบางส่วน โดยเฉพาะหวยลาวกับฮานอยครับเราใช้ หวยลาวครับฮานอย วันนี้เราจะมาคำนวณหวยลาวกันครับใช้สูตรนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามครับ หน่่วยบน เป็นหา หน่่วยบนสถิติของสูตรนะครับถูกหกงวดติดต่อกันครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับวันพุธ พุธนี้เนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติพร้อมกับวิธีการคำนวณครบนะครับทั้ง หกงวดเลยครับ งวดที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นครับพอดีเป็นช่องใหม่นะครับ งวดก่อนหน้านั้นเราเข้ามานะครับเชื่อไหมครับว่าเราทำหวยเข้า ทั้งบนนะครับ อ่าแล้วก็ล่างเลยครับทั้งบนและล่างเลยนะครับหวยลาว งวดที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ก่อนหน้านั้นเราเข้าทำเข้าชุดบนครับ วันที่สิบสามเข้าชุดบน นี่ครับ ดี ที วี Channel นะครับเข้าไปเยี่ยมชมได้ครับที่ ดี ที วี ไม่ใช่ KTV นะครับก่อนที่เราจะย้ายมานะครับก่อนที่เราจะย้ายหวยลาวมาไอ้นี่เราเข้าไปหนึ่งแปดสองนี่ครับชุดเลขบนนะครับหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสอง วันที่สิบสามกุมภาแล้วก็มานี่ครับ วันที่ยี่สิบกุมภาเราเข้ามานี่นะครับเก้าหกห้าไอ้นี่เป็นแผ่นเดิมนะครับ แผ่นเดิมผมทำสรุป ส่วนตัวล่างนี่หกเก้าครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับหวยลาว อันนี้คือผลงานนะครับก่อนที่จะย้ายมาก็ลองพิจารณาดูครับ ตามความเชื่อลองไปเปิดดูได้นะครับ ดี ที วี หวยฟรี Channel คราวนี้เรามาว่ากันเรื่องของสูตรนี้ครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับอนาคตนะครับที่จะถึงสำคัญ เราใช้สูตรยังไงครับในการคำนวณเราใช้หลักร้อยครับในที่นี้คือหนึ่งคูณสามย้อนย้อนไปวันที่สิบหกมกราคมนะครับ ย้อนย้อนหลังไปสิบหกมกราเลยครับนี่ครับใช้ผลการออกสลากงวดก่อนหน้าคือเก้ามกรา เป็นตัวคำนวณครับ เราใช้หลักร้อยครับหนึ่งคูณสามนะครับเป็นสาม หลักสิบครับสามคูณสามเป็นเก้า หลัก หน่วยครับสองคูณสามเป็นหก บวกกันครับแล้วก็บวกกับหลักสิบล่างครับเก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า ผลรวมเป็นเท่าไหร่ครับสามบวกเก้าเป็นสิบสอง บวกหกเป็นสิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดครับ ไปบวกแปดคงที่ครับเป็นยี่สิบเก้าใช้เลขเก้าถัดไปหนึ่งเป็นเลขศูนย์ เก้ากับศูนย์ มาดูครับ ว่า พอดีผมบวกเลขผิดครับ สามบวกเก้า สิบสองครับสิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดไม่ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดครับเป็นสามสิบห้าได้เลขห้าครับ นะครับเดี๋ยวนะครับผมบวกถูกหรือเปล่านะครับ สงสัยจะเป็นสถิติห้างวดครับผมเปลี่ยนเป็นห้างวดได้ไหมครับห้างวดนะครับไม่ใช่หกงวดห้างวดครับหน่วยบนห้างวด สงสัยผมจะทำผิดเป็นห้างวด เพราะงวดแรกรู้สึกจะไม่เข้าครับมันเข้าห้ากับหก เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับบวกแปดที่เป็นสามสิบห้าได้เป็นเลขห้าถัดเป็นหนึ่งเป็นเลขหก ห้ากับหกครับ ผลการออกออกอะไรครับสิบหกมกราคมเก้าหกเจ็ด มันไปเข้าเลขหกนี่แหละครับเข้าสิบบน แต่เราเฟ้นหาหน่วยบนนะครับหน่วยบนอย่าลืมครับหน่วยบนเพราะฉะนั้นผิดพลาดครับ งวดแรกผิดพลาดไปครับสูตรดุด มาดูงวดต่อมาครับว่าจะเป็นยังไง งวดต่อมาครับวันที่ยี่สิบสามมกราคมครับเลขหลักร้อยครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดหลักสิบ หกคูณสามสิบแปดหลักหน่วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดหลักสิบล่างเก้าคูณหนึ่งเป็นเก้าผลรวมครับเป็นหกสิบห้าบวกแปดคงที่เป็นเจ็ดสิบสามเลขสามถัดไปหนึ่งเป็นเลขสี่เอาละครับ ผลการออกสลากครับวันที่ยี่สิบสามมกราคมออกอะไรครับสองศูนย์สี่ เลขสี่ตัวนี้แหละครับเข้ามาหน่วยบนเริ่มเข้ามาแล้วครับเมื่อกี้สิบบนถอยลงมานิดนึงครับเหลือหน่วยบน เข้างวดแรกครับหน่วยบนเป็นหาหน่วยบนครับหวยลาว ใช้สูตรตามเดิมครับหลักร้อยครับสอง สามเป็นหกหลักสิบ ศูนย์ สามเป็นศูนย์หลักหน่วยสี่ สาม สิบสอง สิบล่างเก้า หนึ่งเป็นเก้า หกบวกศูนย์บวกสิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด บวกแปดคงที่สามสิบห้าครับได้เลขห้าถัดไปหนึ่งเป็นเลขหก ห้ากับหก ผลการออกสลากครับสามสิบมกราคมหวยลาวออกศูนย์ ศูนย์ หกเลขหกนี่แหละครับเข้ามาหน่วยบน เฟ้นหาหน่วยบนถูกต้องไปแล้วสองงวดครับเรามาดูงวดที่สาม เป็นยังไงบ้างครับเราได้เป็นหลักนี้ครับเลขร้อยศูนย์ สามเป็นศูนย์หลักสิบ ศูนย์ สามเป็นศูนย์ หลักหน่วยหก สามเป็นสิบแปด ผลรวมคือ หลักสิบล่างหกคูณหนึ่งเป็นหก สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่บวกแปดเป็นสามสิบสองใช้เลขสองถัดไปหนึ่งเป็นเลขสาม สองกับสามครับ ผลการออกสลากครับหกกุมภาพันธ์ สามตัวบนออกอะไรครับสาม สี่ สามแล้วก็เป็นเลขสามตัวนี้ครับเข้ามาในตำแหน่ง หน่วยบนถูกต้องครับเป็นสามงวดถูกต้องครับมาดูงวดที่สี่ครับ เราจะได้เป็นเลขนี่นะครับสาม สามเป็นเก้า สี่ สาม สิบสอง สาม สามเป็นเก้า สี่ หนึ่งเป็นสี่ เก้าบวกสิบสองบวกเก้าบวกสี่เป็นสามสิบสี่ ไปบวกแปดคงที่ครับเป็น สี่สิบสองใช้เลขสองถัดไปหนึ่งเป็นเลขสามครับ สี่กับสองกับสาม สิบสามกุมภาพันธ์ออกอะไรครับหนึ่ง แปด สองโอเคครับไม่พลาดครับเลขสองก็ยังคงเข้ามาหน่วยบน เฟ้นหาหน่วยบนต่อครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้แหละครับ หลักร้อยหนึ่งคูณสามเป็นสามหลักสิบแปด สาม ยี่สิบสี่หลักหน่วยสองคูณสามเป็นหก สิบล่างสี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สามบวกยี่สิบสี่บวกหกบวกสี่เป็นสามสิบเจ็ดครับบวกแปดที่สี่สิบห้าใช้เลขห้าครับถัดไปหนึ่งเป็นเลขหก ห้า หกครับ หก ห้า ห้า หก ยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับ พุธที่แล้วครับ อาทิตย์ที่แล้วครับเก้า หก ห้าครับออก โอ้ทีเด็ดเลยครับ หน่วยบนครับ เราเฟ้นหาอยู่นะครับ เลขห้าเข้ามาสิบ หน่วยบน เลขหกเข้ามาสิบบนแถมท้ายครับ สูตรนี้น่าสนใจครับ นี่แหละครับ สูตรหน่วยบนของเราถูกห้างวดติด มาดู ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์วันพุธนี้ครับ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้วันที่ ยี่สิบ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อีกสองวันครับ หลักร้อยครับ เก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ด บวกหลักสิบ หก สามสิบแปด บวกหลักหน่วย ห้า สามสิบห้า บวกสิบล่าง หกคูณหนึ่งเป็นหก ผลรวมครับ ยี่สิบเจ็ด บวกสิบแปด เป็นสี่สิบห้า บวกสิบห้า เป็นหกสิบ เป็นสี่สิบหก บวกแปดคงที่เป็นห้าสิบสี่ ได้เลขสี่ครับ ถัดไปหนึ่งเป็นเลขห้า โอเคครับ ผลการคำนวณเรียบร้อยครับ เลขสี่กับเลขห้าครับ สองตัว ฟิกตำแหน่งไปเลยนะครับ หน่วยบนหวยลาว แล้วก็ไปประกอบกับสูตรอื่นนะครับ ไปประกอบกับ สิบบน แล้วก็ร้อยบนครับ จะได้สามตัวบน ก็ต้องใช้สามสูตรประกอบกันนะครับเราถึงจะเป็นรูปเป็นล่าง สำหรับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักหน่วยบน ขอโทษครับ พูดกลับไปกลับมาแล้วครับ กลับไปหน่วยหน่วยบนหวยลาวเรียบร้อยครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ แต่เราจะมีสูตรต่อเนื่องอยู่นะครับ สูตรต่อเนื่องของเราที่เข้ามางวดที่แล้วนะครับ ไปเปิดดูที่ ดี ที วี Channel ครับ แต่มางวดนี้เราย้ายมาที่ KTV นะครับ KTV หวยฟรี Channel ครับ ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่แหละครับ เป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน หน่วยบนฝากไว้เท่านี้ครับ หวยลาวงวด ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สี่ห้า ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ